ซุปตาตัวแม่เปิดปากครั้งแรกปมสามีนอกใจเป็นข่าวสะเทือนวงการ ตัวแม่สายแฟร์วิกตอเรียเบคแฮมยอมเปิดปากครั้งแรกถึงประเด็นที่สามีนักเตะแข้งทองเดวิดเบคแฮม ตกเป็นข่าวเล่นชู้กับผู้ช่วยส่วนตัวที่สเปนเมื่อปี 2004 หลังจากที่เดวิด เพิ่งจะย้ายไปค้าแข้งกับทีมเรอัลมาดริดได้แค่ปีเดียว ซึ่งวิกตอเรียยอมรับว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่เธอไม่มีความสุขที่สุดในชีวิตซีรีส์สารคดีเบคแฮม ที่เผยทุกช่วงชีวิตของเดวิดเบคแฮมรวมไปถึงชีวิตส่วนตัวและข่าวเช้าต่างๆที่ข้าม โดยวิกตอเรียพูดถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นข่าวที่สั่นคลอนชีวิตคู่มากที่สุด นับตั้งแต่แต่งงานกันมาเมื่อเดือนกรกฎาคม ปี 1999 พร้อมยอมรับว่าตอนนั้น เธอกับสามีต่างก็หันหลังใส่กันช่วงที่ไปสเปนแม้จะอยู่ด้วยกันแต่กลับไม่รู้สึกมีกันและกัน มันเป็นช่วงเวลาที่ทรมานจนเธอไม่รู้จะพูดยังไงให้ทุกคนเข้าใจว่าเรื่องนี้กระทบจิตใจเธอแค่ไหน ฟากเดวิดเบคแฮมเองก็ยอมรับเช่นกันว่ามันเป็นช่วงที่กดดันที่สุดในชีวิตแต่งงาน บางครั้งพวกเขาต่างก็รู้สึกเหมือนจมน้ำไปด้วยกัน ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็ฝ่ามรสุมจนเพิ่งฉลองครบรอบแต่งงาน 24 ปีไปเมื่อเดือนกรกฎาคม โดยที่เดวิด เบคแฮมยอมรับว่าไม่รู้พวกเขาผ่านมันมาได้อย่างไร เขารู้แค่ว่าวิกตอเรียคือทุกสิ่งสำหรับเขา และเขาก็ไม่อยากเห็นเธอต้องเจ็บปวดอีกบางทีอาจเป็นเพราะทั้งคู่ต่างก็เป็นนักสู้ที่พร้อมเผชิญหน้าทุกปัญหาที่เข้ามา เพื่อให้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเช่นเดิม